อย่าบอกว่าทางชมรมไม่มีหลักฐาน มี มีหลักฐาน สามารถเอาผิดได้แน่นอน นะครับสามารถเอาผิดได้แน่นอน
The dangerous groups that groups that we're dealing with now.
คนคนนี้เนี่ย ปาก ดี ในอดีตเดี๋ยวจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยว่า สามีของผู้หญิงคนเนี้ย เคยฟ้องผมร้อยล้านมาแล้ว สามีของผู้หญิงคนนี้เคยฟ้องผมมาแล้วร้อยล้าน แล้วก็แพ้คดีผมร้อยล้าน ไอ้ที่มันน่าเจ็บใจคือขี้โกง ตอนที่มาขอขมาผมในการให้ผมถอนแจ้งความที่ผมฟ้องกลับ ในข้อหาแจ้งความเท็จฟ้องเท็จเนี่ยนะในข้อหาฟ้องเท็จเนี่ยนะ ปรากฏว่า ด้วยความเชื่อใจว่าเป็นตำรวจ ยศพันตำรวจเอก นะ ก็เลยเซ็นไม่ติดใจดำเนินคดีอาญาและแพ่ง ไปก่อน แต่ไอ้ไอ้จันไรคนเนี้ย ปรากฏว่ามันเบี้ยวไม่จ่ายเงิน นะ เงินก็ไม่ใช่มากมายเลยล่ะเงิน หลายปีก่อนประมาณหนึ่งแสนบาท นะครับ หนึ่งแสนบาท นะ ซึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มันดังมากเรื่องการโกงเงินค่าเคลียร์คดี คิดดูแล้วกันว่าผมเนี่ยยังโดนเลย มาฟ้องผมแล้วผมฟ้องกลับแล้วสุดท้ายมาขอขมาแล้วก็ยอมชดใช้ค่าทนายความให้ ปรากฏว่าในคดีของ ดิไอคอน Group เนี่ยนะครับ ผม โชคดี มีเพื่อนฝูงเยอะนะ ก็ เอาว่าสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ สิ่งที่คนอยากฟัง ว่าผู้หญิงคนไหน มีการไปรีดเงินสิบล้านบาทจากพร ดิไอคอน กรุ๊ป ผมยืนยันนะว่า ไม่มีคนชื่อต้นอ้อ ผมตัดให้ทีละคน ไม่มีคนชื่อต้นอ้อ นะเป็นหนึ่ง นะ เพราะว่าอันเนี้ย ผมทราบ นะว่าไม่มีคนชื่อต้นอ้อเป็นหนึ่ง ที่ไปเรียกเงินจาก ดิไอคอน กรุ๊ป นะครับ แต่คนที่ไปเรียกเงินจาก ดิไอคอน กรุ๊ป ก็คือผู้หญิงคนที่ผมพูดนี่แหละนะที่เกี่ยวพันกับใบอนุญาตของ ดิไอคอน กรุ๊ป ที่เกี่ยวพันกับ สนิทกับนายพร ซึ่งนายพรเนี่ยเขาเป็นคนดีมากเลยนะ นะครับเขาเป็นคนดีมาก นะ เขาบอกเลยว่าเขาจะไม่ทิ้ง คนข้างหลังไว้ ตามลำพัง เมื่อเขาโดน เขาก็ต้องเอาไปด้วย นะครับเมื่อเขาโดนเขาก็ต้องเอาไปด้วย ดังนั้นเนี่ย เขาได้บอกกับทางทีมงานผมว่า คนผู้หญิงคนเนี้ย กับสามีเนี่ย ไปเอาผู้เสียหายมานะครับ ที่เสียหายอยู่รวมกันประมาณสัก สิบ สิบห้าล้านบาท ตัวเลขนะประมาณสิบห้าล้านบาท แต่สามารถต่อรองกันเหลือแค่สิบล้านบาท ที่นายพรต้องเป็นคนจ่ายเนี่ยนะ ก็มีการไปเก็บเงินจากหัวหน้าสายแต่ละสายเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เงินจากผู้เสียหายที่ได้เงินจากบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปเนี่ย ประมาณสิบล้านก็คือได้ไปประมาณสองล้านบาท อันนี้เราไม่ว่ากัน ว่านี่ถือว่าเป็นการรับจ้างทวงหนี้ แล้วก็มีความสามารถที่มีความสนิทสนมกับนายพรดิไอคอนกรุ๊ป สามารถเอาผู้เสียหายเนี่ย ไปเรียกเงินคืนจากนายพร หากว่าไม่ให้นะ เดี๋ยวจะแฉนายพร แล้วก็ให้ผู้ใหญ่ นะเข้ามาปิดกิจการข่มขู่ทุกรูปแบบ จนนายพรเกิดความกลัวนะ จึงยอมเคลียร์ผู้เสียหายนะครับในวงเงินสิบห้าล้านบาทเหลือสิบล้านบาทแล้วก็จ่ายผู้เสียหายจ่ายเงินให้กับ ผู้หญิงคนเนี้ยนะ เดี๋ยวจะเป็นใครเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังนะ ผู้หญิงคนเนี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณสองล้านบาท นะ ต่อมา ด้วยความเหิมเกิม ด้วยความคิดว่า นายพรเนี่ยนะ ดิไอคอนกรุ๊ป กระจอกงอกง่อย ปรากฏว่า มีการไปรีดเงินนายพรเนี่ยส่วนตัวหลายครั้ง นะครับ ครั้งละสามแสนมั่งห้าแสนมั่งล้านมั่งแปดแสนมั่งอะไร รวมเป็นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ประมาณสัก สองล้านกว่าๆหน่อยมั้ง ตัวเลขไม่ถึงสิบล้านหรอกนะครับ ตัวเลขประมาณสักสองล้านกว่าๆหน่อยนึงนะ แต่ว่าทำให้นายพรเนี่ย มีความรู้สึกว่า เจ้าเรื่อง เจ้าเรื่อง ผู้หญิงคนนี้แหละนะที่มีผัวเป็นตำรวจเนี่ยนะที่มีสามีเป็นตำรวจเนี่ยแหละนะ ก็ผมเชื่อว่าเร็วๆนี้ น่าจะมอบอำนาจให้ทนายความมาแจ้งความ นะไอ้ผู้หญิงคนนี้ในข้อหากรรโชกทรัพย์ นะซึ่งจริงๆแล้ว ผมก็ร้องได้ผู้หญิงคนนี้ นะผมจะไปแจ้งความให้ก็ได้เป็นกรรโชกทรัพย์ก็มันเป็นเรื่องของความผิดอาญาแผ่นดินนะ สามารถดำเนินคดีได้อยู่แล้วนะครับ นะแต่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า ผู้หญิงคนนี้ ออกรายการโหนกระแสเนี่ยไม่กี่วันเองที่ผ่านมานะ ไม่กี่วันเองที่ผ่านมา ทำตัวเป็นนักสังคมสงเคราะห์นะ นะครับเป็นทำตัวเป็นนักสังคมสงเคราะห์ อยากรู้ว่าเป็นใครให้ไปดูเพจเหยื่อ นะ ไปดูเพจเหยื่อก็จะได้เห็นเลยว่า <coughs> บุคคลที่ไปเอาเงินนายพรนะ หลายล้านบาทเนี่ย เป็นคนที่เพจเหยื่อเอาลงมาเผยแพร่ นะซึ่ง ก็ไปดูเอาแล้วกันในเพจเหยื่อนะครับ อย่าบอกว่าทางชมรมไม่มีหลักฐาน มี มีหลักฐาน สามารถเอาผิดได้แน่นอน นะครับสามารถเอาผิดได้แน่นอน คนคนนี้เนี่ย ปากดี ในอดีตเดี๋ยวจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยว่า สามีของผู้หญิงคนนี้ เคยฟ้องผมร้อยล้านมาแล้ว สามีของผู้หญิงคนนี้เคยฟ้องผมมาแล้วร้อยล้าน
This is a dangerous group
แล้วก็แพ้คดีผมร้อยล้าน
that we're dealing with now.
ไอ้ที่มันน่าเจ็บใจคือขี้โกง ตอนที่มาขอขมาผมในการให้ผมถอนแจ้งความที่ผมฟ้องกลับ ในข้อหาแจ้งความเท็จฟ้องเท็จเนี่ยนะในข้อหาฟ้องเท็จเนี่ยนะ ปรากฏว่า ด้วยความเชื่อใจว่าเป็นตำรวจ ยศพันตำรวจเอก นะ ก็เลยเซ็นไม่ติดใจดำเนินคดีอาญาและแพ่ง ไปก่อน แต่ไอ้ไอ้จันไรคนเนี้ย ปรากฏว่ามันเบี้ยวไม่จ่ายเงิน นะ เงินก็ไม่ใช่มากมายเลยล่ะเงิน หลายปีก่อนประมาณหนึ่งแสนบาท นะครับ หนึ่งแสนบาท นะ ซึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มันดังมากเรื่องการโกงเงินค่าเคลียร์คดี คิดดูแล้วกันว่าผมเนี่ยยังโดนเลย มาฟ้องผมแล้วผมฟ้องกลับแล้วสุดท้ายมาขอขมาแล้วก็ยอมชดใช้ค่าทนายความให้ ยังโกงเงินผมไปแสนบาท นะไอ้คนเนี้ย ไอ้เนี้ยที่เป็นผัวมันเนี่ยยศพันตำรวจเอกเนี่ย ไปถามเพื่อนรุ่นๆมาเลยไอ้คนเนี้ยใครๆก็รู้ในวงการตำรวจ ว่าอยู่ปคบเป็นไงอยู่ปอทเป็นไงนะ ไอ้คนนี้คือร่างทรงเทวดาที่อยู่ปคบที่มีการรับสินบนนี่แหละไอ้คนนี้แหละนะไอ้พันตำรวจคนเนี้ย นะครับ พี่หนุ่มกรรชัย นะวันนี้โทรหาผมก็ ฝากด้วยนะ นะครับไปถามด้วยนะนะ ว่า มั่นใจหรือว่าไม่มีหลักฐาน มั่นใจหรือว่าไม่มีสลิปโอนเงินจากดิไอคอนกรุ๊ป นะ มั่นใจหรือว่าไม่ได้มีการเอาเงินจากดิไอคอนกรุ๊ป ผมยืนยันว่า ส่วนของผู้เสียหายนะครับสิบห้าล้านที่มีการโอนสิบล้านนั่นนะแล้วก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะ อันนี้ผมไม่ว่านะเพราะว่าเป็นเรื่องของฝีมือในการทวงหนี้ สามารถให้ให้ดิไอคอนกรุ๊ปจ่ายให้กับผู้เสียหายได้ ในวงเงินสิบล้านแล้วก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไป แต่ที่ไปเรียกส่วนตัวเขาเนี่ยไปกรรโชกทรัพย์ส่วนตัวเขาเนี่ยโดยอ้างผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย อันเนี้ย ผมมั่นใจว่าผมมีหลักฐานนะ สามารถ นก นะครับ ผู้หญิงคนนี้ได้ นะ ใครอยากรู้เป็นใคร นะไปดูเอาในเพจเหยื่อ นะครับ ใครอยากรู้เป็นใครไปดูเอาในเพจเหยื่อ ผมก็ไม่ได้ยืนยันนะ แต่ผมเห็นแวบๆอยู่ในเพจเหยื่อ นะ นะครับไปดูในเพจเหยื่อ วี สอง ถ้าผมจำไม่ผิดหรือเหยื่อ V วี สาม หรือ วี หนึ่ง จำไม่ได้นะแต่ว่า คนที่ไปเอาเงินพรดิไอคอนกรุ๊ปคือคนคนนี้แหละไม่ใช่ต้นอ้อนะ นะครับ ผมบอกให้เลยว่า สองสามีภรรยาคู่นี้ หน้าด้านมากแล้วก็ ขี้ฟ้องมาก อะไรก็ฟ้องอะไรก็ฟ้อง แต่มันไม่ได้เก่งหรอกนะ นะครับไม่ได้เก่งหรอก มันปากดีไปอย่างนั้นแหละนะครับชอบข่มขู่และอ้างผู้ใหญ่ ผมบอกให้เลยว่าไอ้สองตัวเนี่ยนะ
The dangerous
ไม่พอขี้ส้นตีนผมหรอก นะเพราะว่า
groups that we're dealing with now.
ผมรู้ประวัติไอ้สองตัวนี้ดีนายสองสามีปัญญาคู่นี้ดีไอ้พันตำรวจคนหนึ่งนะที่อยู่ปคบกับปทไอ้ผู้หญิงนี่ก็เป็นนักตบทรัพย์ตัวยงนะครับ นะ มันมาจากสังกัดค่ายเดียวกันกับ